สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมา ม่อสาวในโซนฟรีสไตล์ อี พี ที่หนึ่ง จะได้หรือไม่ได้ก็อันนี้ก็มาลองดูกันแล้วกัน มาครับมา ม่อสาว หาเป้าหมาย ไม่มีแบบใช้ได้บ้างเลยเหรอ อ้าว มันแปลว่าไง มันแปลว่าอะไรอะทุกคน อืม เจอแล้ว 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 เป้าหมายเรา อา จะได้ไหม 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 มาดู พิมพ์ก่อนว่า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม ยังไง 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 สวัสดีฮะ น้องมาชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อเฟิร์ส เฟิร์สนี่เหมือนชื่อหัวแคนเลยนะ เฟิร์สอายุเท่าไหร่ ครับผม อายุสิบหก ห่างกันสองปี สิบแปดครับ ชื่ออะไร ชื่อนุครับ ไม่ใช่ชื่อนะ อืม การพิมพ์ดีด ชื่อนุครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ไหนลองถามดิว่ามีแฟนหรือยัง อ้าวครับ เขียนผิด ไอ้คนนี้มัน <laughs> สนไหมครับ เต้น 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 คิดก่อนสองปี <sighs> แสดงว่า ล้มเหลว เล่นด้วยกันป่ะ เล่นครับ แต่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเขาทำคลิปก่อน ตามมานี่แป๊บหนึ่ง เขาน่าจะรู้แน่เลยว่าทำคลิป
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม